สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอต้อนรับเข้าสู่channel ของบี่บีก่อนนะคะ ก็ชื่อบี่บีนะคะ ก็ทำ channel มาได้ไม่นานมากนะ แต่ว่าก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะได้ประโยชน์เนาะก็คือวันนี้เราจะมาพูดถึง 12 วิธีที่จะช่วยเราประหยัดเงินค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่า Subscribe เป็นกำลังใจให้บี่บีด้วยนะคะ
มาดูต่อกันเลยค่ะสำหรับ part 2ว่ามีเทคนิคในการประหยัดเงินอะไรบ้างค่ะ
วิธีประหยัดเงินข้อที่ 6 กันแล้วนะคะ ข้อที่ 6 ก็คือว่าให้เราเก็บบ้านค่ะ ทุกคนอาจจะงงว่าฉันจะเก็บบ้านทำไม เก็บทำไม ก็ว่าเพราะว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำแล้วแบบรู้สึกว่ามันแบบ work มากเลย ก็คือว่ามีช่วงที่ผ่านมาบ้าแบบพวก minimalist อะไรเงี้ยก็คือ จะลดของที่มีอยู่ในบ้านลงไปเยอะมาก แล้วก็ของที่เราใช้ไม่ได้ก็คือเราก็ เอาไปบริจาค ส่วนของที่เรามีจริงๆ ก็คือว่าเวลาเราเก็บบ้านเนี่ยเราจะรู้ว่าเรามีหรือไม่มีอะไรนะคะ เช่นหลายครั้งแต่ก่อนเคยเป็นคือไปซื้อเสื้อมาแล้วแบบอ้าว ฉันมีแบบสิ่งที่มันคล้ายๆตัวนี้อยู่แล้ว ก็แบบเสียดายเงินอะคือใส่ไปก็ดูเหมือนกันดูซ้ำกัน ก็ไม่รู้ว่าจะมีหลายๆตัวไปทำไมนะคะ หรือว่าเรา หาแบบสมุดหรือปากกาไม่เจอ แล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเงินแบบนิดเดียวอะคือช่างมันเถอะซื้อใหม่ละกัน คือหามันใช้เวลานานกว่าแล้วก็เหนื่อยด้วย แต่ว่าพอเราเก็บบ้านเราก็รู้แล้วว่าเรามีของจริงๆอยู่เท่าไหร่ แล้วก็เรามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะทำให้เรา สามารถประหยัดเงินได้จากตรงนี้ ข้อที่ 7 ข้อที่ 7 เป็นข้อที่เป็นผลพลอยได้มาจากข้อที่ 6 นะคะ ว่าเราเก็บบ้านพอเราเก็บบ้านแล้วมันก็จะเจอเสื้อผ้า เจอของแต่งบ้านแบบงงๆที่แบบฉันซื้อแบบนี้มาทำไม แบบ รสนิยมนี้เป็นของฉันเหรอ มีใครเคยเป็นบ้าง แล้วก็เจออีกหลายอย่างที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ที่บีบีทำก็คือบีเอาไปขายตลาดนัดนี่สมัยก่อนนะคะ ก็เอาไปขายตลาดนัดเลยลุยเสื้อผ้ามือสอง ขายได้ครั้งแรกที่ไปขายขายตั้ง 5,000 แน่ตอนนั้นแบบเด็กๆประมาณปี 3มั้ง ก็แบบเฮ้ยดีใจมากเลย หลังจากนั้นก็ถ้ามีเสื้อผ้ามือสองก็เก็บนะคะ แล้วก็เอาไปขาย
แล้วก็นี่ก็เป็นรูปบรรยากาศนะคะ เวลาเอาไปขายนะคะ ก็มีขายหลายที่ไปขายตลาดนัดช่อง3มาด้วยค่ะ
ถ้าไม่มีเวลาไปแบบไม่มีเวลา set up บูธทำเองไม่ได้ไม่มีใครช่วยขนของก็อาจจะเป็น ขายออนไลน์นะคะ ก็อาจจะเป็นขายในเว็บขายดีก็ได้ หรือว่าจะสร้างเพจ Instagram ของตัวเองขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าตอนนี้บีบีก็ทำอยู่นะคะ ก็คือมีคน follow แบบในไอเพจ Instagram ที่เป็นมือสองแค่ 70 คนนะคะ แต่ว่าขายได้เรื่อยๆเลยแบบงงมากเลยว่าแบบ ก็แปลกดีเนาะ คน follow ไม่เยอะแต่ว่าทำไมขายได้เรื่อยๆนะคะ
ก็เริ่มง่ายๆนะคะ แล้วก็ฟรีด้วย อยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ
ของแต่งบ้านนะคะบีบีก็เอาไปลงขายดีนะ ก็ขายได้ มีแบบแก้วน้ำสปอนจ์บ๊อบอะไรเงี้ย คือซื้อมาจากอเมริกา แล้วก็แบบตอนนั้นแบบชอบชอบมากแบบหิ้วกลับมา แต่สุดท้ายมาอยู่ในบ้านก็แบบเหมือนเราโตแล้วอะแล้วมันก็ไม่ได้เข้ากับบ้านเราอะไรเงี้ย
อันนี้ก็คือหน้าตาของแก้วสปอนจ์บ๊อบที่บอกค่ะ ขายไป 220 ค่ะ
เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ ก็จะได้เป็นเงินก้อนขึ้นมา มาถึงข้อที่ 8 กันแล้ว เป็นเรื่องบ้านๆอีกแล้วนะคะ ก็คือว่าให้เรา ปิดไฟ ปิดน้ำ ปิดแอร์ ฟังดูแบบ เฮ้ย ทำไมดูแบบเป็นเรื่องที่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว แต่ว่ามันจริงๆนะ คือ จะโดนป๊าดุตลอดถ้าเราแบบไม่ปิดไฟ ไม่ปิด แบบนิดเดียวคือจะโดนดุเรา ก็คือเป็นนิสัยชินตั้งแต่เด็กว่า ถ้าลืมเนี่ยจะวิ่งเลย <laughs> วิ่งไปปิดไฟ เทคนิคหนึ่งที่ใช้ก็คือบางทีเวลาที่เรานอนเนี่ย คือจะเปิดแอร์ไปก่อน นะ แล้วพอแบบใกล้ๆเราจะนอนแล้วอะก็จะปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมแทน คือ รู้สึกว่าแบบมันก็เย็นแบบเราก็นอนหลับอะไรเงี้ย ในขณะเดียวกันก็คือไม่เปลืองไฟนะคะ ข้อที่ 9 อันนี้เป็นการช้อปปิ้งนะคะ ยุคใหม่เราก็จะช็อปออนไลน์กันเยอะ แล้วเราก็จะเหมือนกับมีเวลาได้คิดก่อน เพราะว่าบางทีเราไม่จำเป็นที่เราจะต้องซื้อทันทีถูกไหมคะ ก็ต้องมีขบวนการคิดแล้วก็โอนเงินหรือว่าอะไรอย่างนี้ สิ่งที่ทำและรู้สึกว่าได้ผลมาก ก็คือว่าบีบีจะเลือกของไว้สมมติว่าเราสนใจอยู่สัก 4-5 อย่าง เนาะ ก็เลือกไว้นะคะ แล้วก็ใช้กฎ 24 ชั่วโมงค่ะ ก็คือว่า อีกวันหนึ่งเราค่อยกลับมาดูนะคะว่า ของชิ้นนั้นอะเรายังอยากได้อยู่หรือเปล่าณตอนนั้นนะคะ ก็อาจจะไม่ได้แบบด่วนสรุปกดซื้อเลย เพราะว่ากดซื้อเลยเนี่ยเราก็แบบไม่ได้เอาไปขายได้ง่าย หรือว่าคืนเงินได้ง่ายถูกไหมคะ ก็ให้เราใช้เวลาคิดนิดนึง อันนี้อาจจะเอาไปใช้กับอย่างอื่นก็ได้ เช่นเราอยากได้ ตู้ใบใหม่สำหรับเก็บของนะคะ แต่ว่า เราก็ไม่จำเป็นต้องด่วนบึ่งไปซื้อเลยนะคะ ก็อาจจะคิดก่อนก็ได้ว่า เอ๊ะ หรือจริงๆของเรามันเยอะไป ถ้าเราเคลียร์ของออกไป เราก็อาจจะไม่ต้องซื้อตู้ก็ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครแบบไม่มีตู้เก็บของเลย หรือว่าไม่มีตู้เสื้อผ้าเลย อันนี้ก็คือต้องซื้อก็คือเป็นสิ่งที่เราควรลงทุนก็ควรลงทุน ข้อ10เชื่อว่าสาวๆทุกคนต้องเคยเป็นแน่นอนก็คือว่าช้อปปิ้งแก้เครียดค่ะ ฉันเครียด งานฉันเครียด เรียนฉันก็เครียด สอบฉันก็เครียดหัวจะ
แตกแล้ว
ไปช้อปปิ้งกันดีกว่า ช็อปตอนเครียดได้ไหมได้ แต่ว่าถ้าเราช็อปแบบมีสติโอเค แต่ถ้าเราช็อปแบบเครียด ซื้อเพื่อระบายอารมณ์อย่างนี้ไม่ควรเด็ดขาดค่ะ เพราะว่า เวลาที่เราเครียดแล้วเราซื้อของอะเราจะซื้อแบบ ฉันอยากใช้ตังค์อะ คือฉันอยากใช้ตังค์อะคือรวยเหรอเปล่า <laughs> แต่ฉันอยากใช้ตังค์อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราซื้อ แล้วเราก็จะแบบไม่มีสติมานั่งคิดเพราะเราเครียดพออยู่แล้ว ก็แบบอยากได้ก็ซื้อเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นจะเสียตังค์กับเรื่องแบบนี้ เร็วแล้วก็ง่ายนะคะ ตอนเด็กๆเป็นเนาะ ตอนนี้เลิกแล้วนิสัยนี้ไม่เอานะคะ ข้อที่ 11 ค่ะ คือว่าพกขวดน้ำ หรือว่าก่อนออกจากบ้านก็กินน้ำก่อนนะคะ วิธีนี้ดีมากเพราะว่าการที่เราพกขวดน้ำเราไม่ต้องเสียเงินกับค่าน้ำอะค่ะ เพราะว่าหลายครั้งพบว่าเราเสียเงินกับค่าน้ำวันวันหนึ่งเยอะนะคะ หรือว่า เรากินน้ำหวานหรือว่าอะไรเยอะก็เป็นการ สิ้นเปลืองเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราประหยัดเรื่องน้ำได้นะคะ เชื่อว่าเราก็จะเก็บเงินก้อนได้เช่นเดียวกันค่ะ มาถึงข้อ 12 กันแล้วนะคะ
ค่ะทิปในข้อนี้นะคะก็คือว่าไม่ว่าเราจะซื้อแชมพูสบู่หรือว่าเครื่องสำอางนะคะอะไรก็ตามถ้ามันมี travel size ก็ให้ลองซื้อ travel size ก่อนที่เราจะซื้อไซส์ใหญ่ค่ะเพราะหลายครั้งมีปัญหาว่าพอเราไปซื้อไซส์ใหญ่มาแล้วกลิ่นหรือว่าคุณภาพบางอย่างหรือว่าเราแพ้ แล้วเราใช้จะเป็นเครื่องสำอางหรือว่าแชมพูสบู่พวกนั้นไม่ได้นะคะก็กลายเป็นว่าเราจะต้องทิ้งของพวกนั้นไปค่ะก็จะน่าเสียดายมากๆเลยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ ใครดูมาถึงตอนนี้ขอบคุณมากนะคะ ก็สำหรับวิดีโอ 12 วิธีในการประหยัดเงินที่บีบีเก็บเงินจนสามารถมาสร้างแบรนด์ได้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ใครที่เอาทิปไหนไปใช้แล้วได้ประโยชน์อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดู part 1 นะคะ สามารถที่จะกดในลิงก์ที่กำลังจะขึ้นให้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย